เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนเก่งๆ ถึงเลือกเดินออกจากองค์กร ทั้งๆที่บางทีเราก็ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดแล้ว วันนี้เราจะมาไขความลับนั้นกันครับ กับหลักจิตวิทยาที่ผู้นำทุกคนต้องรู้ เพื่อรักษาคนเก่งๆ ให้อยู่กับเราไปนานๆ นี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ตัวปัญหา ไปจนถึงหลักการที่เอาไปใช้ได้จริง ๆ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยบทบาทของผู้นำในยุคนี้ ว่าจริง ๆ แล้วควรเป็นแบบไหนกันแน่ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของปัญหา ที่ผมว่าองค์กรส่วนใหญ่ต้องเจอ และเป็นปัญหาที่มีราคาสูงกว่าที่เราคิดเยอะเลย นั่นก็คือการสูญเสียคนสำคัญในทีมไปนั่นเองครับ เคยลองคิดกันเล่นๆไหมครับ ว่ากว่าจะได้คนเก่งๆ มาร่วมทีมสักคนเนี่ย องค์กรต้องลงทุนไปมหาศาลขนาดไหน มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเดือนนะครับ แต่ยังรวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการหาคน เวลาที่ใช้สัมภาษณ์ ไหนจะทรัพยากรที่ใช้ฝึกอบรมอีกเพียบเลย แต่ที่มันน่าเสียดายก็คือ การลงทุนทั้งหมดนั้นเนี่ย มันอาจจะสูญเปล่าไปในพริบตาเลย เมื่อคนเก่งตัดสินใจเดินจากไปเงียบๆ และสาเหตุหลักๆนะครับ บ่อยครั้งเลยที่มันกลับไม่ใช่เรื่องเงินอย่างที่เราเข้าใจกัน และนี่แหละครับคือเสียงในหัวของพวกเขา ความรู้สึกที่ว่าการอยู่ต่อมันก็ไม่ทำให้เติบโตไปไหนได้อีกแล้ว เหมือนกำลังย่ำอยู่กับที่ ไอ้ความรู้สึกของการหยุดนิ่งนี่แหละครับ คือตัวการสำคัญเลย ที่ผลักให้พวกเขาต้องมองหาโอกาสใหม่ ๆ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงคำตอบมันอยู่ที่ 4 หลักการทางจิตวิทยาที่ผู้นำยุคใหม่ต้องเข้าใจเลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้คนเก่งอยากจะโตไปพร้อมกับเรา ตั้งแต่การสร้างเส้นทางการเติบโต การมอบความไว้วางใจ การให้feedback อย่างสร้างสรรค์ ไปจนถึงการสร้างความหมายให้กับงานที่ทำครับ เอาละครับ เรามาเจาะลึกที่หลักการแรกกันเลย ประเด็นนี้เน้นไปที่ความต้องการพื้นฐานมากๆ ของคนทำงานเลยครับ นั่นก็คือการพัฒนาตัวเองทั้งในเรื่องส่วนตัวและเรื่องอาชีพครับ นี่คือคำถามที่สำคัญที่สุดเลย ที่ผู้นำต้องตอบให้ได้ครับ ถ้าเขาอยู่กับเรา เขาจะเติบโตไปเป็นอะไรได้บ้าง คนเก่งๆ ไม่ได้ต้องการองค์กรที่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่เขาต้องการผู้นำที่มองเห็นอนาคตของเขา และพร้อมจะผลักดันให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้ หน้าที่ของผู้นำก็เลยเป็นเหมือนสถาปนิกที่ต้องช่วยออกแบบเส้นทางการเติบโตของคนในทีม ให้มันสอดคล้องไปกับเป้าหมายขององค์กรนั่นเองครับ มาต่อกันที่หลักการที่ 2 เลยนะครับ เรื่องนี้เป็นการเปลี่ยนมุมมอง จากการควบคุมมาเป็นการมอบอำนาจ และความเชื่อใจให้ทีม สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ระหว่างการจัดการแบบจู้จี้ หรือที่เรียกกันว่า micromanage ที่คอยควบคุมทุกฝีก้าว ซึ่งมันมีแต่จะบั่นทอนกำลังใจ กับอีกแบบคือการมอบอิสระภายใต้ขอบเขตที่ปลอดภัย ซึ่งมันคือการแสดงความเชื่อใจและสร้างพลังให้กับทีม คือคนเก่งๆ เขาไม่ได้อยากถูกบอกว่าต้องทำอะไรเป๊ะๆ แต่เขาอยากมีพื้นที่ให้ได้คิดและแก้ปัญหาด้วยตัวเองครับ จำไว้เลยครับว่าสำหรับคนเก่งๆแล้วเนี่ย ความไว้วางใจจากหัวหน้า มีค่ามากกว่าคำสั่งที่ชัดเจนซะอีก การที่เราเชื่อในศักยภาพของเขา คือแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะทำให้เขาอยากทุ่มเท และอยู่กับเราไปนานๆครับ หลักการที่ 3 เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าละเอียดอ่อนมากๆ นั่นก็คือการให้ feedback ครับ ซึ่งวิธีการพูดเนี่ยสำคัญพอๆกับเนื้อหาที่เราจะพูดเลยทีเดียว ลองดูความแตกต่างตรงนี้ให้ดีนะครับ การวิจารณ์เพื่อตำหนิจะทำให้คนฟังรู้สึกด้อยค่า แล้วก็หมดกำลังใจไปเลย แต่ feedback เชิงสร้างสรรค์เนี่ยมันมีเป้าหมายเดียวคือเจตนาที่อยากให้เขาเก่งขึ้น คนเก่งพร้อมรับฟังคำวิจารณ์เสมอครับ ถ้าเขาสัมผัสได้ว่าความตั้งใจจริง ๆ ของเรา คือการช่วยให้เขาพัฒนา ไม่ใช่การจับผิด ดังนั้นหัวใจสำคัญมันก็คือ feedback ที่ดีต้องลงท้ายด้วยความไว้วางใจที่เพิ่มขึ้นเสมอ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แย่ลง ถ้าเราทำได้แบบนี้นะครับ การให้ feedback จะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ในการสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมาครับ และนี่ก็คือหลักการสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นอะไรที่อยู่เหนือผลประโยชน์ที่จับต้องได้ แต่เป็นเรื่องของความต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง คือต่อให้สวัสดิการจะดีเลิศแค่ไหน แต่ถ้าพนักงานรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่ฟันเฟืองตัวเล็กๆ ในเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ใครๆก็มาแทนที่ได้ ความรู้สึกแบบนี้ล่ะครับ ที่จะค่อยๆ บั่นทอนความผูกพัน แล้วก็ผลักดันให้เขาออกไปหาสถานที่ที่เขารู้สึกว่าตัวเองสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ นี่คือหน้าที่โดยตรงของผู้นำเลยครับ ที่จะต้องสื่อสารความเชื่อมโยงตรงนี้ให้ชัดเจนอยู่เสมอ เพราะความหมายของงานคือแรงยึดเหนี่ยวที่ทรงพลังมาก ชนิดที่ว่าเงินก็มาทดแทนไม่ได้เลยครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันมาครบทั้ง 4 หลักการแล้ว ตอนนี้เราจะมากลั่นทั้งหมดให้เหลือแค่แก่นความคิดเดียว ที่จะเปลี่ยนมุมมองต่อบทบาทของผู้นำในยุคนี้ไปเลย จะเห็นได้เลยนะครับว่า หลักการทั้งหมดที่เราคุยกันมา สามารถสรุปได้เป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ 3 ข้อนี้เอง ก็คือ อยากเติบโต อยากรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และอยากทำในสิ่งที่มีความหมาย ซึ่งนี่คือแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลังที่สุดของคนเก่งทุกคนเลยครับ และบทสรุปที่เรียบง่ายที่สุดเลยก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้นำสามารถตอบสนองความต้องการพื้นฐานทั้ง 3 ข้อนี้ได้ เราก็แทบจะไม่ต้องวิ่งไล่หาคนเก่งจากข้างนอกเลยครับ เพราะคนเก่งที่อยู่กับเราจะไม่อยากไปไหน และพร้อมจะเติบโตไปพร้อมกับองค์กรของเราเอง และก่อนจะจากกันไป ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญข้อนี้ เพื่อให้ผู้นำทุกท่านได้กลับไปทบทวนบทบาทของตัวเองกันนะครับว่า ทุกวันนี้บทบาทของเราคือการเป็นผู้สั่ง หรือเป็นผู้สนับสนุนให้ทีมประสบความสำเร็จกันแน่ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็เป็นได้ครับ